ตัวต้นเรื่องคือพี่พศผมบอกพี่พศนะพี่พศผมว่าพี่พศดูอยู่แหละผมว่าพี่พศดูอยู่แหละ พี่พศเราเป็นกัลยาณมิตรกันโคตรดีเลยนะ โคตรดีเลยนะพี่พศ เราให้คำปรึกษากันตลอด แต่สิ่งที่พี่พศทำให้มันเกิดเรื่องให้มันบานปลายแบบนี้คือพี่จำไว้นะ พี่กับผมชาตินี้จะไม่รู้จักกันแล้วแค่นั้นเอง ผมกัลยาณมิตรกับพี่โคตรดีร้านพี่นะไม่มีคนนะพี่โทรบอกแม่ผมซื้อปลาเค็มมาให้หน่อยนู่นนี่นั่นโอเคการยืมเงินไม่ใช่การยืมเงินถ้าสมมุติผมจริงๆผมยืมเงิน พี่พศจริงๆถามว่าเป็นบุญคุณไหม ใช่เป็นบุญคุณ แต่ผมไม่ได้ยืม
อืม
การที่ผมแม่ผมซื้อของไปให้นู่นนี่นั่นจะเป็นบุญคุณไหมก็เป็นบุญคุณแต่ตอนนี้พี่กำลังทำให้บุญคุณตรงนั้นมันหายไปหมดเลย การเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของผมอะ และพี่ไปเล่าแบบนี้ผมมั่นใจว่าพี่อะเอ่ยชื่อผมแต่หมอปกป้องพี่อยู่ ผมมั่นใจ
อืม อืม
คนเดียวที่จะออกมารับคือพี่แต่ถ้าพี่ปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้จำไว้นะถ้าผมเป็นอะไรไปพี่นั่นแหละทำให้มันเกิดขึ้น
เนี่ยนะครับ